สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะทำการแก้สมการเศษส่วนกัน โดยภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า equation with fraction โดย fraction เนี่ยคำนี้เนี่ยมันก็จะแปลว่าเศษส่วนนั่นเอง เศษส่วนเนาะ ส่วนคำว่า equation เนี่ยก็จะแปลว่าสมการ ฉะนั้นเมื่อสองคำนี้มารวมกัน มันจึงแปลว่าสมการเศษส่วนเนาะเนี่ยสมการเศษส่วนหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมครับ มันก็จะมีส่วนนี้เนาะเนี่ยเท่ากับสี่เหลี่ยมส่วนสี่เหลี่ยมแบบนี้ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราพูดถึงสมการทั้งหลายแหล่เนี่ยเราก็จะมักที่จะเห็นเครื่องหมายเนี้ยอยู่เสมอ ก็คือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง เครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมไม่ว่าสมการมันจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ย อันนี้คือสมการเฉยๆเนาะไม่ใช่อสมการที่มันจะมีเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่า น้อยกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับแบบเนี้ย อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งเนาะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอสมการนั่นเองนะครับ ทีนี้เราพูดถึงสมการก็จะเห็นเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยอยู่เสมอเลย ไม่ว่าสมการจะเป็นรูปแบบไหน เพื่อที่เราจะดูว่าสองฝั่งเนี้ยมีค่าเท่ากันหรือไม่นั่นเองนะครับ พี่เชื่อว่าเริ่มแรกเนี่ยเอาแบบเริ่มแรกเลยเนาะแบบว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสมการเลยแบบโอ้โหเปิดเทอมมานี่ครูสอนอะไรวะเนี่ย ใช่ <laughs> ไหมครับอารมณ์มันจะแบบกงกงเอออะไรแบบเนี้ยซึ่งพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะสอนแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ 2x บวก1เท่ากับ2ถามว่า x เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับแบบเนี้ยพี่เชื่อว่าน้องที่กำลังเรียนเรื่องสมการเนี่ยอันดับแรกเลยอ่ะน้องต้องฝึกอันนี้ก่อน เพื่อที่ว่าน้องจะได้มีความเคยชินกับสมการนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าวิธีการแก้ของมันเนี่ยเราจะสามารถแก้ยังไงได้บ้างเนาะอย่างข้อนี้วิธีการแก้ก็คือเราก็จะทำการย้ายเลข1ใช่ไหมเดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อนเนาะโทษทีนะครับ <laughs> พอดีเขียนเอาไว้ก็เลยลืมลบนะแล้วก็จะทำการย้าย1ใช่ไหมเนี่ยเลข1อันเนี้ยมาอยู่กับเลข2เราก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย 2x เท่ากับ2ลบ1ถูกไหมเพราะว่าเครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายบวกย้ายข้างมามันก็จะเป็นลบนั่นเองก็จะเป็นนี่เนาะ 2x ลบ1ก็จะเป็น 2x เท่ากับ1ทีนี้เราก็ทำการย้าย2ตรงเนี้ยไปหารก็จะเป็น x เท่ากับ1ส่วน2นั่นเองเป็นคำตอบของสมการอันนี้เนาะเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการให้ตัวเลข2ฝั่งเนี้ยมีค่าเท่ากันแสดงว่า x ก็จะต้องเท่ากับเศษ1ส่วน2เพราะว่าเมื่อมาแทนตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ได้คำตอบ2เท่ากับ2นั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นการปูสมการพื้นฐานคร่าวๆให้น้องๆไปด้วยเนาะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยและทีนี้มันเป็นเศษส่วนเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้สมการยังไงได้บ้างเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ผ่านโจทย์ในคลิปนี้กันเนาะ พี่ก็ได้ทำการเตรียมโจทย์เอาไว้สักประมาณ 3 ข้อนะครับ เพื่อที่ว่าจะทำให้น้องๆเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของการแก้สมการที่เป็นเศษส่วนมากยิ่งขึ้น สำหรับโจทย์ข้อแรกเลยเนาะพี่เตรียมมาก็จะเป็น x ส่วน 2 เท่ากับ x บวก5ส่วน 3 ถามว่า x เท่ากับเท่าไหร่ น้องคิดว่าข้อนี้ง่ายหรือยากครับ บางคนก็บอกง่ายใช่ไหมบางคนก็บอกยากนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่าขึ้นอยู่กับการฝึกฝนความเข้าใจของแต่ละคนเนาะสำหรับน้องๆที่คิดว่ายากนะครับ ไม่ต้องทำให้ตัวเองเสียกำลังใจหรือว่าคิดว่าตนเองไม่เก่งพอ เดี๋ยวเราลองมาค่อยๆทำกันนะครับ ข้อนี้เนาะ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราต้องแก้สมการที่เป็นเศษส่วนเนี่ย พี่จะพยายามทำ ไม่ใช่ทำเอา เศษ ส่วน ออกไป ออกเนาะ การพยายามเอาเศษส่วนออกไปหมายความว่าคือพี่จะกำจัดเศษส่วนทิ้งอะให้เหลือเป็นตัวเลขแบบเนี้ย นะครับ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่ามันจะทำให้เราคิดเลขง่ายกว่านั่นเอง เห็นไหม สองอันเนี้ย น้องว่าอันนี้กับอันนี้ อันไหนดูง่ายมากกว่ากัน ก็ต้องเป็นอันบนอันนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ติดเศษส่วนอะไรเลย แค่ย้ายข้างไปลบแล้วก็นำมาหารเราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วแบบนี้เนาะ ฉะนั้นเมื่อเราเจอเศษส่วนแบบเนี้ย ให้เราพยายามทำเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ก็คือพยายามกำจัดเศษส่วนออกไป เพื่อที่ว่าเราจะได้คำนวณเลขง่ายๆนั่นเองเนาะอย่างข้อนี้เนี่ยพี่ก็จะทำการนี่นะขอเขียนโจทย์ก่อนละกัน พี่ก็จะทำการคูณไขว้เลยครับ คูณไขว้เลย เอา 3 มาคูณกับ x อันนี้คือฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายของสมการ พี่ก็จะได้เป็นอะไรครับ เป็น 3x ถูกไหม เป็น 3x เนาะ ต่อมาพี่ก็ยาวก้อนนี้ 2 คูณกับ x บวก 5 อันนี้คือฝั่งขวานะครับ เราก็จะได้ว่า 3x เท่ากับ 2 คูณกับ x บวก 5 อันนี้ไม่งงเนาะ ก็คือคูณไขว้อะครับ เอา 3 ไปคูณกับ x ตรงนี้ แล้วก็เอา 2 ไปคูณกับ x บวก 5 ตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้กำจัดเศษส่วนออกไปนั่นเอง หรือน้องจะคิดแบบนี้ก็ได้นะครับ x ส่วน 2 ใช่ไหม เท่ากับ x บวก 5 ส่วน 3 ถ้าน้องไม่คูณไขว้กันแบบนี้ น้องก็สามารถที่จะหาคอรนอของมันได้ คอรนอของ 2 กับ 3 เนี่ยครับ เนี่ย เราก็ดูว่าคอรนอของมันเนี่ยคืออะไร ซึ่งคอรนอของ 2 กับ 3 เนี่ย มันก็คือ 6 ถูกไหม ฉะนั้นเราก็จะทำการคูณ 6 ทั้งสองข้าง แบบนี้เลย คูณเลข 6 ทั้งสองข้าง มันก็จะเป็น 6 คูณกับ x ส่วน 2 เท่ากับ x บวก 5 ส่วน 3 คูณกับ 6 เมื่อตัดกัน อันนี้ก็จะเป็น 2 1 2 2 3 6 ก็จะเป็น 3x เท่ากับ 3 1 3 3 2 6 ก็จะเป็น 3x เท่ากับ 2 คูณ x บวก 5 แบบนี้เนาะ นี่ก็จะเหมือนกันเลย ใช่ไหมแบบนี้เลย หรือใครจะมองอีกแบบหนึ่งก็ได้เนาะ อ่ะ x ส่วน2เท่ากับ x บวก5ส่วน3สำหรับการดูในข้อนี้ถ้าใครแบบว่าถนัดเรื่องของการย้ายข้างอะเนาะ เราก็สามารถทำการย้ายข้างได้ก็จะเป็น x ส่วน2ตรงนี้เป็นบวกใช่ไหม ย้ายมาก็เป็นลบ ลบกับ x บวก5ส่วน3ตรงนี้ก็เหลือ0เนาะเพราะว่าเราย้ายก้อนนี้มาฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการเหมือนเดิมเลยหาคอรนอระหว่าง2กับ3ก็จะเป็น6เนาะก็จะได้ว่า2คูณกับ3แต่ต้องคูณทางด้านล่างและด้านบนเนาะอันนี้ก็ต้องเป็น x คูณกับ3ด้วย ลบกับ3คูณ2เหมือนเดิมเลยคูณข้างล่างแล้วก็ต้องคูณข้างบนด้วยก็จะเป็น x บวก5คูณ2เท่ากับ0ก็จะได้เป็น 3x ส่วน6ลบกับ2คูณ x บวก5ส่วน6เท่ากับ0เมื่อเขียนรวมกันก็จะได้เป็น 3x ลบ 2x บวก5ส่วน6เท่ากับ0คูณ6ทั้งสองข้างของสมการ ก็จะเป็นตัดกัน1 1ก็จะเป็น 3x ลบ2คูณกับ x บวก5 0คูณ6ได้0ก็จะเท่ากับ0ก็จะได้สมการเช่นเดียวกับ2การมองเมื่อกี้เนาะเนี่ย อันนี้ กับอันนี้นะครับ อันนี้คือพี่เขียนวิธีการทั้งหมดเนาะเนี่ย เราอาจจะทำการคูณกันเลย ซึ่งวิธีที่1เนี่ยง่ายที่สุดแล้วนะครับก็คือจับคูณไขว้กันเลย อันนี้ก็คือการดูในแบบที่2นะครับ อ๋อนี่เนาะอันนี้คือการแบบที่2นะครับ <laughs> อันนี้ก็คือการดูในแบบที่3นั่นเอง พี่ก็ทำการเขียนวิธีการแก้คร่าวๆนะครับว่าทำยังไงเนี่ยถึงได้ก้อนนี้มาทั้ง3วิธีเนาะเพื่อที่ว่าจะทำให้น้องๆเนี่ยมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ เราได้อันนี้มาแล้วเนาะขอทำตรงนี้เลยละกัน 3x เท่ากับ2คูณกับ x บวก5เราก็จะได้ 3x เท่ากับคูณอันนี้เข้าไปเนาะเนี่ย คูณเข้าไปในวงเล็บ ก็จะเป็น 2x บวก10คูณทีละตัวเนาะ ทีนี้เมื่อได้มาแล้วก็ทำการย้าย2ให้มาอยู่กับ 3x ย้าย 2x มาอยู่กับ 3x นั่นเอง ก็จะเป็น 3x ลบ 2x เท่ากับ10 3x ลบ 2x ก็เหลือ x เดียวก็จะได้ x เท่ากับ10เป็นคำตอบนั่นเอง ง่ายไหมแบบนี้ ไม่ยากเนาะก็ทำการคูณไขว้กันแล้วก็แก้สมการหาคำตอบธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรามาโจทย์ข้อที่2กัน ข้อที่2เนาะ โจทย์คือ 2x ลบ1ส่วน5เท่ากับ 3x ลบ4ส่วน8เห็นข้อนี้เนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย อยู่ที่ว่าน้องจะทำการคูณไขว้ไหมแบบนี้ หรือจะหาคอรนอเหมือนกับอันนี้ กับอันนี้ นะครับ ถ้าพี่แนะนำก็ให้ทำการคูณไขว้เลยครับ มันจะทำให้น้องประหยัดเวลาในการทำโจทย์มากยิ่งขึ้น พี่ขออนุญาตทำการคูณไขว้เลยแล้วกัน เปลี่ยนสีหน่อยแล้วกันเนาะ พี่จะเอา8คูณกับอันนี้ แล้วก็เอา5คูณกับอันนี้ ก็จะได้ว่า8คูณกับ 2x ลบ1เท่ากับ5คูณกับ 3x ลบ4ทีนี้เราก็ทำการคูณตัวเลขเข้าไปในวงเล็บเลย คูณ8เข้าไปใน 2x แล้วก็คูณ8เข้าไปในเลข1คูณ5เข้าไปใน 3x แล้วเราก็คูณ5กับ4เนาะ ก็จะเป็น 16x ลบ8เท่ากับ5คูณ3เป็น 15x ลบกับ5คูณ4ก็ได้20ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาตัวที่เหมือนกันมาอยู่ฝั่งเดียวกัน อันนี้มี x อันนี้มี x ซึ่งข้อนี้พี่ก็จะทำการย้าย 15x มาอยู่กับ 16x เพื่อที่ว่าเครื่องหมายมันจะไม่ติดลบนะครับ แล้วก็ทำการย้าย8เนี่ยมาอยู่กับ 20ก็จะได้เป็น 16x ลบกับ 15x ตรงนี้ก็จะเป็นลบ20เนาะ ลบ20 ตรงนี้เป็นลบ8ใช่ไหม ย้ายมาฝั่งขวาก็เป็นบวก8ย้ายข้างสมการธรรมดาเลย ไม่งงเนาะตรงนี้ ก็ทำการบวกลบกันเลยนะครับ 16x ลบ 15x ก็จะเหลือแค่ x เดียวเนาะ นี่ ส่วนฝั่งขวาพี่ขออนุญาตเขียนเป็น8ลบ20เนาะ น้องจะได้เห็นภาพนะครับ8ลบกับ20ได้เท่าไหร่ ให้น้องทำการมองเหมือนเป็นการลบเลขธรรมดาเนาะ20ลบ8ได้เท่าไหร่ ก็เป็น12ใช่ไหม12แต่ว่าเลขน้อยลบเลขมากเนี่ย เครื่องหมายมันก็จะเป็นลบเนาะ นะครับ ฉะนั้น8ลบ20มันก็จะได้ลบ12นั่นเอง ทีนี้ก็จบแล้วครับ x ของเราก็เท่ากับลบ12เป็นคำตอบ มาข้อสุดท้ายกันดีกว่า ข้อสุดท้ายเนาะ x บวก1ส่วน4เท่ากับ x ลบ1ส่วน6เหมือนเดิมเลยครับ ก็ทำการคูณไขว้เลย เอา6มาคูณ x บวก1แล้วก็เอา4มาคูณกับ x ลบ1ก็จะได้เป็น6คูณกับ x บวก1เท่ากับ4คูณกับ x ลบ1เนาะแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้แล้วก็เอาตัวเลข6กับ4เนี่ยคูณเข้าไปในวงเล็บเหลือตัวแบบนี้ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น 6x บวก6เท่ากับ 4x ลบ4เหมือนเดิมเลย ย้ายตัวที่มี x มาอยู่ฝั่งเดียวกัน ซึ่งในที่นี้พี่ก็จะย้าย 4 มาฝั่งนี้เนาะ และพี่ก็จะทำการย้าย 6 มาอยู่ฝั่งขวา ก็จะเป็น 6x ลบ 4x เท่ากับลบ 4 ตรงนี้เป็นบวก 6 ใช่ไหมย้ายมาของขวาก็เป็นลบ 6 บวกลบกันเลยก็จะเป็น 6x ลบ 4x ก็จะเป็น 2x ตรงนี้ลบ4ลบ6ก็จะได้เป็นลบ10เนาะ เมื่อเราได้ 2x เท่ากับลบ10มาก็ทำการย้าย 2 ไปหาร ก็จะเป็นลบ10หาร2ก็จะได้ x เท่ากับลบ5เป็นคำตอบของสมการข้อนี้นั่นเอง ไม่ยากเนาะการแก้สมการเศษส่วน โจทย์ทั้ง 3 ข้อนี้ที่พี่ยกตัวอย่างมา ก็หวังว่าจะทำให้น้องเนี่ยมีความเข้าใจในการแก้สมการเศษส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับ สรุปหลักการง่ายๆเลยก็คือ ให้ทำการ คูณไขว้ นะครับ คูณไขว้แบบนี้เลยเนาะเนี่ย แบบนี้เลยเพื่อ กำจัดเศษส่วนออก และมันก็จะทำให้เราแก้สมการง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ที่เหลือก็เป็นการบวกลบคูณหารย้ายข้างธรรมดา พี่เชื่อว่าน้องๆทำได้แน่นอนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน หากมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม